ฉันจะสู้กับแก
พี่แม้แต่อาจารย์ยังสู้เขาไม่ได้ พี่มั่นใจจริงๆเหรอ
น้อง 3 ปีที่ผ่านมานี้ พี่น่ะอดทนทุกอย่าง เห็นน้องต้องลำบากใจหลายอย่าง แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ พี่ขอโทษจริงๆ แต่พี่สัญญากับน้องได้นะ พี่ จะไม่ถอยอีกแล้ว
แต่พี่ เขาเป็นปรมาจารย์เลยนะ แค่เขาออกหมัดก็
ปรมาจารย์แล้วไง มีพี่อยู่ ในโลกใบนี้ จะไม่ยอมให้ใครมากลั่นแกล้งน้องได้อีก
<laughs> พี่น้องรักกันจริงๆ ไอ้หนุ่ม แกคงจะไม่รู้ว่าฟ้าดินสูงต่ำใช่ไหม ปรมาจารย์สามารถปล่อยพลังภายในออกมาฆ่าคนจากระยะไกล เลยก้าวข้ามขอบเขตของนักสู้ธรรมดา ในโลกนี้หาคู่แข่งได้ยากมาก แค่แกเหรอ
<laughs> แค่ปรมาจารย์คนหนึ่ง ยังไม่ถึงขั้นว่าหาคู่แข่งได้ยากมาก
เช่หรือว่าแกเก่งกว่าปรมาจารย์เหรอทำไม อย่าบอกนะว่าแกคือจอมยุทธเนี่ย
เจ้าสำนักกู้ ถ้าเขาเป็นจอมยุทธงั้นศิษย์ใหญ่อย่างฉันก็เป็นพ่อของจอมยุทธนะ
<laughs>
ก็ต้องดูว่าแก จะมีชีวิตรอดไหม
ฉูเทียน วันนี้ถ้าเจ้าเอาชนะผู้เฒ่าถังได้ สำนักหยุนซานจะยอมแพ้อย่างเต็มที่ ต่อไปนี้ก็จะเชื่อฟังคำสั่งของสำนักเฟิงเหลย แต่ถ้าแกแพ้
แพ้ แล้วไง
ถ้าแพ้ คนในสำนักเฟิงเหลยทั้งหมด ก็ต้องตาย
เฮ้ย แกอยากลากทั้งสำนักไปตายพร้อมแกแล้วหรือไง เจ้าสำนักกู้ ถ้าจะให้ตายก็ให้ไอ้สว่างกวาดลานกับไอ้แก่ที่ตายไปพร้อมกันสิฉันไม่เคยมีปัญหากับสำนักหยุนซานฉันคงไม่ต้องตายนะ
ต้วนเทียนเจอ แกยังมีจิตสำนึกอยู่บ้างไหม อาจารย์สอนยุทธวิธีเลี้ยงแกจนเติบโต ตอนที่แกเจ็บหนักเกือบตายก็เป็นอาจารย์ที่
เฮ้ย มันไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน จะใส่เขาช่วยได้ไง ยิ่งกว่านั้น นี่แหละคนฉลาดที่รู้จักเอาตัวรอด สำนักเฟิงเหลยล่มก็ปล่อยมันไปทำไมต้องลากฉันไปตายด้วยเล่า ถึงฉันจะเป็นหมาของสำนักหยุนซานก็ยังดีกว่าตาย
ตัวเทียนเจ๋อ แกมั่นใจว่าฉันจะแพ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าแกชนะ ฉันจะคลานออกจากสำนักเฟิงเหลย
วันนี้ ฉันจะทำให้พวกหนูตัวจ้อยที่ก่อกวนอย่างพวกแก ทั้งหมดคุกเข่าคลานออกจากประตูสำนักเฟิงเลย <laughs> ปากกล้าซะจริง นานแล้วที่ไม่เจอเด็กจอมทะลึ่งแบบนี้ ฉันจะบีบกระดูกแก ทีละเส้นจนแตกละเอียดได้ วันนี้ ฉันจะไม่ออมมืออีก
ดาวน์โหลดในชอเพื่อดูตอนถัดไป